โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานก็อาจจะติดธุระกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่เล็กน้อยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีการอัปเดตอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเห็นได้ตรงกิจกรรมนะครับ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเหรียญของนิวเคลียร์นะครับ ก็เข้าโหมดนิวเคลียร์ตรงที่โหมด arena เลยนะครับ ก็ ทุกๆวันตอนเช้า 1 เวลา แล้วก็ตอนเย็น 1 เวลานะครับ ตอนเช้าจะเริ่มตั้งแต่ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะครับ ก็ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยก็น่าจะเป็น 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับ ก็ตอนเย็นก็จะเป็น 19 นาฬิกาถึง 2 ทุ่ม ถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็ถ้าเป็นเซิร์ฟเราก็ 6 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ ก็ ในโหมดนิวเคลียร์นี้จะมีโอกาส drop นิวเคลียร์เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ ปกติก็ ยิงกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ rune ที่ผมจะเอาไปก็จะประมาณนี้นะครับ อุ้ยไม่ได้ rune ใหม่เลย โอเค rune เก่าล้วนๆนะครับ ก็สำหรับของที่ได้นะครับ ก็จะมี เจ้าปืน ชิ้นส่วนเฟดากอนนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะมีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเอาชิ้นส่วนไป อัปเกรดตีบวกได้นะครับ มีกุญแจเงิน กุญแจทองนะครับ แล้วก็ หินแร่นะครับ แล้วก็มีชิปพลังงานนะครับ แล้วก็ฝึกฝนสัตว์ขี่นะครับ ก่อนที่จะแลกกันแบบแน่ๆเลยก็น่าจะเป็นฝึกฝนสัตว์ขี่ ชิปพลังงานแล้วก็ทองนะครับ ก็ตอนนี้กำลังทยอยเก็บนะครับ สำหรับเฟดากอนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รอดูอีกทีนะครับว่า ตอน วันที่ 5 เดือนหน้านะครับ ก็ซีซั่น rank ก็จะรีแล้วนะครับ ก็รีของใน rank ด้วยนะครับ ก็เงื่อนไขการรี rank นะครับ ก็จะเป็น 2 ซีซั่นจะรีของ 1 ครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ ก็สำหรับแต่ละซีซั่นนับยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ก็1 ซีซั่นก็จะประกอบไปด้วย 6 สัปดาห์นะครับ ตาม rank เลยนะครับ ก็ครบ 6 สัปดาห์ก็จะนับเป็น 1 ซีซั่นนะครับ แล้วก็ขึ้นสัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นซีซั่นที่ 2 นะครับ ของก็ยังไม่รีนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ 12 ลดเสียงเกมแป๊บนึงนะครับ ก็ 12 เสียงเกมดังมาก ก็ 12 ซีซั่นนะครับ หรือประมาณ 3 เดือนประมาณนั้นนะครับ โอ้ เขามาลดแรงนะครับ เพราะว่าแรงสูงๆมันกดเจอคนยากนะครับ แล้วก็เก็บอะไรนะ อ๋อ เขามาเก็บรอบ อันนี้โหมดนิวเคลียร์ อ๋อ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับว่า ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเจอแบบนี้ก็สบายหน่อยนะครับ โอเค ในเมื่อเขาแจกมาแล้วก็ จะให้ดูรูนเลยนะครับ 36,000 8,400 ก็น่าจะตายสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเล่นจริงๆ ก็ประมาณนี้นะครับ โหลดเรียวเคลียร์ เราไปดูภารกิจกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วครับ นี่ครับ ก็จะสิ้นสุดแล้วนะครับ เราไปดูของรางวัลที่เขาให้แลกกันเลยนะครับ แต่ละอันก็ใช้เหรียญไม่เหมือนกันนะครับ ก็กิจกรรมอยู่ วันที่ 22 ถึง 29 นะครับ ก็เป็นเวลา 7 วันเหมือนเดิมนะครับ วันหนึ่งจะได้กี่เหรียญนะครับ น่าจะเท่าเดิมนะครับ 300 3 5 4 22 25 30 ประมาณ 300 เหมือนเดิมนะครับ 300 เหรียญเหมือนเดิม ถ้าเก็บครบทุกเหรียญนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ สำหรับสายเติมที่สุ่มลอตโต้สมบัตินะครับ โอเค ก็วิธีดู ร้านค้าแรงนะครับ ว่าซีซั่นจะรีตอนไหนหรือยังไงนะครับ นี่ครับ สัปดาห์ที่ 5/6 นี่นะครับ ตอนนี้เป็นสัปดาห์รองสุดท้ายแล้วครับ สัปดาห์หน้าก็จะเป็น 6/6 เราเล่นอีก รอบหนึ่งนะครับ แล้วก็สัปดาห์ต่อไปของในร้านค้าแรงตรงนี้ก็จะรีแล้วนะครับ ก็ต่อไปจะเอาอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำให้เก็บเหรียญดาวไว้นะครับ ก็ของจะรีหลักๆก็จะมีสัตว์เลี้ยงรีเจนนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาตัวอะไรมานะครับ แล้วก็สัตว์ขี่สีม่วงนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาตัวอะไรมา และที่สำคัญที่สุดคืออาวุธสีม่วงนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมานะครับ ก็ถ้าได้แล้วทุกคนก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ขวาน บวก5 แล้วก็ 5 ชิ้นประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ อนาคตข้างหน้าก็จะมีจัดฝูงอาวุธเข้ามานะครับ ตอนนี้จัดฝูงยานพาหนะเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขบวนการสัตว์ขี่นะครับ สามารถใส่ได้สูงสุด 6 ตัวนะครับ ก็อารมณ์เหมือนกับจัดฝูง สัตว์เลี้ยงแบบนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ให้คนแบบ เขามีเงินทุนไปก่อนเลยนะครับ ก็เราไว้ทีหลังก็ได้เนาะ สำหรับร้านค้า แรงนะครับ ก็ร้านค้าปกตินะครับ ก็จะมีเหรียญนิวเคลียร์ 1 ticket เข้ามาขายนะครับ แล้วก็มีแพ็กโกนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ 40 เพชรได้อยู่ 5,000 โกนะครับ แล้วก็ปีศาจทักษะนะครับ เอามาขายตัวละ 500 ก็จัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับสายแบบงบน้อย แต่คอยนานก็เหมือนผมก็ได้นะครับ ซื้อกุญแจไปนะครับ วันละ 1 ดอกนะครับ ถ้ามีมาขาย ก็ร้านค้าจำกัดถ้ามีพวกรูนแบบนี้ก็ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับ รูนใหม่ รูนที่จะใช้ก็มีรูนสัตว์ขี่ โจมตีธาตุ ป้องกันธาตุ อะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ